ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับผมคุยเรื่องประเด็นว่ามีคนถามว่าถ้าพระเจ้ามีจริงทำไมไม่มาปรากฏตัวให้เห็นนะครับแล้วผมก็อธิบายว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่การปรากฏตัวประเด็นที่อยู่อยู่ที่การเผยอำนาจให้เห็นปรากฏตัวให้เห็นอย่างเดียวเนี่ยแล้วไม่เผยอำนาจเนี่ยคนก็จะตั้งข้อสงสัยแล้วรู้ได้ไงว่าที่ปรากฏตัวอยู่นี้เป็นพระเจ้าเพราะฉะนั้นจุดสำคัญอยู่ที่การเผยอำนาจให้เห็นอำนาจความยิ่งใหญ่อำนาจในในมิติต่างๆในในสิ่งต่างๆพระองค์แผ่อำนาจแสดงอำนาจให้เห็นในเรื่องราวต่างๆตรงนี้หรอกที่จะเป็นสิ่งที่ชัดเจนถึงความเป็นพระเจ้าของพระองค์เพราะฉะนั้นถ้าพระองค์เนี่ยสามารถที่จะแสดงความเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของพระองค์ด้วยหลากหลายวิธีเนี่ยเราเป็นใครยิ่งใหญ่มาจากจะไปจำกัดรูปแบบการแสดงความเป็นพระเจ้าของพระองค์เรายิ่งใหญ่มาจากไหนเรามีสิทธิ์อะไรก่อนเรามีสิทธิ์อะไรที่จะไปบังคับพระองค์ว่าพระองค์ต้องแสดงให้เห็นถึงความเป็นพระเจ้าแบบนี้นะอย่างนี้ห้ามนะไม่ได้นะแบบนี้ได้นะแบบนี้โอเคนะมนุษย์สิบคนก็สิบแบบครับมนุษย์ที่ถูกสร้างมาเนี่ยที่ไม่เคยมีมาก่อนแล้วมามามีมาเกิดมาที่หลังเนี่ยแล้วมีมาเองไม่ได้ด้วยความบังเอิญเนี่ยมนุษย์เป็นใครใหญ่มาจากไหนจะมาตีกรอบจะมากำหนดให้พระเจ้าต้องแสดงความเป็นพระเจ้าด้วยกับวิธีนี้นะอย่างนั้นผมไม่พอใจนะอีกคนนึงก็บอกต้องวิธีนี้นะอีกแบบนึงผมไม่พอใจนะคุณมีสิทธิ์มาจากไหนมนุษย์มีสิทธิ์มาจากไหนมากำหนดให้พระเจ้าต้องทำตามใจตัวเองตัวเองยิ่งใหญ่มาจากไหนตัวมีตัวเองมีสิทธิ์อะไรตั้งแต่ต้นต้องถามแบบนี้ตัวเองมีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์อะไรตั้งแต่ต้นที่มากำหนดพระเจ้าให้จะต้องแสดงความเป็นพระเจ้าแบบนั้นแบบนี้ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ผมจะไม่พอใจผมจะไม่ถือว่ามีพระเจ้านะเรามีสิทธิ์มาจากไหนตั้งแต่ต้นต้องถามคำถามเพราะฉะนั้นถ้ามีวิธีที่จะแสดงความเป็นพระเจ้าของพระองค์ได้เนี่ยพระองค์มีสิทธิ์จะแสดงด้วยแบบไหนก็ตามตามที่พระองค์ทรงประสงค์และพระองค์มีเหตุผลอย่างดีที่สุดนะครับและพระองค์ก็เลือกที่จะแสดงความเป็นพระเจ้าของพระองค์เนี่ยผ่านอำนาจต่างๆโดยไม่ได้เห็นตัวตนของพระองค์นะครับและสิ่งสาเหตุหนึ่งที่เราพอจะคิดได้ครับพระองค์ต้องการจะทดสอบมนุษย์ว่าพระองค์เนี่ยแสดงให้เห็นถึงอำนาจเผยให้เห็นอำนาจของพระองค์นี่ก็เพียงพออย่างยิ่งอย่างมากแล้วที่จะทำให้มนุษย์ที่มีจิตใจที่ไม่หลอกตัวเองไม่ดื้อดึงไม่หยิ่งยโสโอหังเนี่ยมนุษย์แบบนี้เพียงพอแล้วที่จะใช้ใช้สติปัญญาให้ดีเนี่ยนะทำจิตใจให้บริสุทธิ์ให้แสวงหาความจริงจริงๆเนี่ยไม่ดื้อไม่ยังหยิ่งยโสโอหังเนี่ยบวกกับจิตสำนึกเบื้องลึกของมนุษย์เนี่ยมนุษย์เพียงพอแล้วที่จะสรุปได้ว่าพระเจ้าเนี่ยมีอยู่จริงโดยเรารู้ผ่านอำนาจของพระองค์ในสิ่งต่างๆนะครับอย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างนะครับในร่างกายมนุษย์ มีความละเอียดมีความซับซ้อนมีระบบการทำงานที่ซับซ้อนเป็นอย่างมากเรื่องเซลล์โปรตีนโมเลกุลกรดอะมิโน จนกระทั่งไม่มีความเป็นไปได้โดยเด็ดขาดไม่มีความบังเอิญเด็ดขาดที่จะเกิดขึ้นมาเองได้โลกจักรวาลระบบต่างๆมากมายเต็มไปหมดที่มีความละเอียดมีความซับซ้อนนะครับมีระบบมีระเบียบมีความซับซ้อนจนกระทั่งเป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนที่จะเกิดขึ้นมาเองเวลาเราบอกว่าเป็นไปไม่ได้ว่าจะเกิดขึ้นมาเองเนี่ยอัตโนมัติเธอจะต้องมีผู้ไงมีผู้ที่มีความรู้มีความสามารถควบคุมบริหารจัดการสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็คือร่างกายมนุษย์โลกที่เราอยู่อาศัยการโคจรทุกอย่างที่มันโคจรอย่างระบบเป็นระบบระเบียบอย่างดีในวงโคจรที่มีความเป๊ะมีความแม่นยำอย่างเป็นที่สุดแล้วก็จักรวาลทั้งหมดในร่างกายเรามนุษย์เราเนี่ยนะครับถ้าเราไม่เชื่อว่าอิฐหินปูนทรายเหล็กเนี่ยนะอิฐหินปูนทรายเหล็กห้าอย่างที่มันถูกกองเอาไว้เนี่ยแล้วมันจะก่อเกิ สร้างตัวเองให้เป็นบ้านหลังหนึ่งได้โดยมีมีสิ่งต่างๆมีการออกแบบอย่างดีถ้าเราบอกเป็นไปไม่ได้ใครจะไปคิดผู้มีสติปัญญาที่ไหนจะไปคิดว่าอิฐหินปูนทรายเหล็กห้าอย่างไม่ต้องเอาเยอะเอาห้าอย่างเนี่ยถูกกองเอาไว้อย่างละกองเนี่ยแล้วมันก็วันดีคืนดีมันก็จะเหมือนกับมีชีวิตอะคุยกันเฮ้ยมาเรามาสร้างตัวเองกันเป็นบ้านดีกว่านะสองชั้นพอใครจะมีสติปัญญาจะไปพูดแบบนั้นเป็นไปไม่ได้ถ้าเราบอกเป็นไปไม่ได้ที่อิฐหินปูนทรายเหล็กห้าอย่างเนี่ยจะประกอบตัวเองขึ้นเป็นบ้านได้โดยตัวของมันโดยไม่มีช่างโดยไม่มีผู้ที่มีชีวิตผู้ที่มีความสามารถรอบรู้ในการสร้างบ้านเนี่ยจะไปเอามันมาประกอบขึ้นเป็นบ้านเนี่ยนะถ้าเราถ้าเราบอกว่าเป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สิ่งห้าสิ่งอิฐหินปูนทรายเหล็กอ่ะมันจะประกอบตัวเองสร้างตัวเองเป็นบ้านขึ้นเราบอกเป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งเป็นไปไม่ได้ล้านเท่าเป็นหมื่นเป็นแสนหรือเป็นล้านเท่าก็พูดได้ว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยจะเกิดเองไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นเป็นแสนเท่าเป็นล้านเท่าเพราะร่างกายมนุษย์เนี่ย มีความละเอียดซับซ้อนมากกว่าอิฐหินปูนทรายเหล็กห้าอย่างละเอียดกว่าอย่างเยอะอย่างมหาศาล ดี เอ็น เอ มนุษย์เนี่ยเปรียบเสมือนหนังสือในห้องสมุดทั้งทั้งห้องสมุดเลยมีหนังสือกี่หมื่นกี่แสนเล่มเป็นไปได้ไหมหนังสือในห้องสมุดเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนเล่มที่อยู่ในห้องสมุดแล้วมันจะเกิดมาเองไม่มีใครไปเขียนมันสติปัญญาถ้าไม่ดื้อไม่หยิ่งยโสไม่โอหังนี่ก็ตอบได้ง่ายๆแล้วเป็นไปไม่ได้มันจะต้องมีผู้เขียนเพราะหนังสือมันประกอบด้วยปากกาน้ำหมึกกระดาษแล้วก็ข้อมูลที่มีความหมายข้อมูลที่มีความหมายมันจะต้องออกมาจากผู้ที่มีความรู้มีชีวิตและก็มีความรู้ด้วยรู้ในเนื้อหาหนังสือรู้ในเนื้อหาสาระที่เขียนลงไปในหนังสือมันเป็นไปไม่ได้มันอยู่ดีๆมันจะมันจะมันจะโผล่มาได้ยังไงอักษรและก็ข้อความที่มีความหมายมันจะต้องออกมามันจะต้องมาจากผู้ที่มีชีวิตชีวิตอย่างเดียวไม่พอจะต้องมีความรอบรู้ด้วยถ้าเราบอกว่าอิฐหินปูนทรายเหล็กเกิดเองไม่ได้จะเป็นบ้านเองไม่ได้หนังสือในห้องสมุดเป็นแสนเป็นล้านเล่มเกิดเองไม่ได้ต้องมีผู้เขียนร่างกายเราละเอียดซับซ้อนยิ่งกว่านั้นเป็นแสนเท่ายิ่งเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่ร่างกายเราเซลล์โปรตีนโมเลกุลกรดอะมิโนจะมีขึ้นมาเองโดยไม่มีผู้บริหารควบคุมจัดการชัดเจนเวลาพูดถึงร่างกายมนุษย์นี่คือหมายความว่าทุกสิ่งที่มีชีวิตนะครับเกิดเองไม่ได้มันมีความละเอียดซับซ้อนเป็นอย่างมากมันจะต้องมีผู้มีชีวิตผู้ควบคุมผู้บริหารผู้จัดการให้สิ่งที่มีชีวิตเหล่านั้นเกิดขึ้นมาได้จัดสรรปันส่วนรูปร่างคนก็เป็นคนสัตว์ชนิดไหนก็เป็นสัตว์ชนิดนั้นละเอียดซับซ้อนยิ่งกว่าหนังสือในห้องสมุดที่จะเกิดขึ้นมาเองยิ่งกว่าอิฐหินปูนทรายเหล็กที่จะก่อตัวขึ้นมาเป็นบ้านถ้าเราบอกเป็นไปไม่ได้ร่างกายมนุษย์เป็นไปไม่ได้มากกว่าแสนมากกว่าเป็นล้านเท่ากับที่จะเกิดขึ้นมาโดยบังเอิญหมายความว่าโดยไม่มีผู้ควบคุมบริหารจัดการหรือผู้สร้างนั่นเองทีนี้บางคนโอเคชัดเจนยอมรับแล้วว่ามีผู้สร้างยอมรับแล้วว่ามีผู้บริหารควบคุมจัดการผู้นี้ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากอาจจะมีคนถามว่าแล้วผู้เนี่ยที่มุสลิมพูดถึงอยู่เนี่ยว่าจะเป็นผู้ที่บริหารควบคุมจัดการสิ่งมีชีวิตทั้งหมดมนุษย์ทั้งหมดโลกสัตว์ทั้งหมดโลกสิ่งมีชีวิตทั้งหมดจักรวาลดาวต่างๆไม่กี่แสนล้านดวงในจักรวาลอันยิ่งใหญ่เนี่ยผู้นี้ต้องเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่อย่างมหาศาลเราบอกใช่มุสลิมเราเนี่ยเคารพผู้นี้นี่แหละครับผู้นี้แหละมีสิทธิ์ที่ได้รับการเป็นพระเจ้ามากที่สุดสร้างร่างร่างกายเรามาสร้างเราให้มาเกิดบนโลกนี้สร้างโลกนี้ให้เรามาอยู่อาศัยให้สิ่งต่างๆเอื้ออำนวยให้ให้สิ่งมีชีวิตมีชีวิตได้ได้อยู่บนดาวดวงนี้โลกโลกใบนี้เอาเรายอมรับแล้วอาจจะมีผู้ถามว่าแล้วผู้เนี่ยที่พูดถึงอยู่เนี่ยรู้เป็นรู้ได้ไงว่าเป็นผู้ที่เราเรียกมุสลิมเรียกว่าอัลลอฮ์ผู้เนี่ยโอเคยอมรับว่ามีผู้นี้อัลลอฮ์ที่มุสลิมนับถือรู้ได้ไงว่าเป็นผู้เดียวกัน